ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงขาลงเกือบทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการส่งออก การบริโภคและการลงทุนของภาคเอกชน ขณะที่เม็ดเงินจากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐ ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ทำให้ฟันเฟืองหลักที่สามารถช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในเวลานี้ได้ คือการท่องเที่ยวที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีความพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวในปีนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบชายหาดต่างๆ เพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย การออกแคมเปญ 12 เมืองต้องห้ามพลาด ซึ่งเป็นการขยายแหล่งท่องเที่ยวใหม่ให้กับชาวต่างชาติ โดยคาดหมายว่าการท่องเที่ยวจะสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศในปีนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 2 ล้านล้านบาท ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ยังมีการออกแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งท้ายปีงบประมาณ 2558 ภายใต้แนวคิดวันธรรมดาน่าเที่ยว ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ระหว่างวันที่ 14-17 พฤษภาคมนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในวันธรรมดา และกระจายนักท่องเที่ยวออกสู่ช่วงนอกฤดูกาลหรือโลซีซั่นให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้อง รวมถึงช่วยเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยภายในงานนี้ ททท.ได้รวบรวมผู้ประกอบการโรงแรม ที่พัก สายการบิน บริษัทนำเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว เข้าร่วมงานกว่า 400 แห่ง มาร่วมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลดราคาวันธรรมดากว่า50%โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 5 โซนตามราคาขาย ได้แก่โซนราคา 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาท และโซน Luxury นอกจากนี้ยังมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษร้อยเดียวก็เที่ยวได้สำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าท่องเที่ยวภายในงานครบ 5,000 บาท จะได้รับสิทธิ์แลกซื้อบัตรของขวัญในราคาเพียง 100 บาท เพื่อเข้าพักในโรงแรมและรีสอร์ทระดับ 6 ดาว โดยททท.คาดหมายว่าด้วยโปรโมชั่นและส่วนลดภายในงาน จะสามารถดึงดูดให้มีผู้สนใจเข้าร่วมงานนี้กว่า 200,000 คน คิดเป็นเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาท
ขณะนี้เนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างที่เกื้อหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายการบิน low cost ที่มีราคาไม่แพงมากนัก นักท่องเที่ยวมีเวลาที่จะอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเดินทางออกท่องเที่ยวนะครับ
รองผู้ว่าการททท.ยังกล่าวทิ้งท้ายว่า จากการสำรวจพฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนไทย นักท่องเที่ยวไทยในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่ากว่า40%นิยมเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเทศกาลหรือวันหยุดยาว ซึ่งก่อให้เกิดภาวะการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยว ในขณะที่วันธรรมดาซึ่งมีสัดส่วนประมาณ60%ต่อปี หรือมีจำนวนกว่า 200 วันต่อปีนั้น กลับมีนักท่องเที่ยวเพียงเล็กน้อยทำให้ไทยสูญเสียมูลค่าเชิงเศรษฐกิจททท.จึงคาดหวังว่าการจัดงานนี้จะเป็นการช่วยเศรษฐกิจท้องถิ่น ขณะที่นักท่องเที่ยวก็จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวอย่างคุ้มค่าเช่นกัน